มาสิกระทรวงอวนะคะอ๋องานกาชาดเริ่มแล้วนะคะฤดูหนาวมีงานกาชาดเนาะ
ครับ
งานกาชาดเริ่มแล้วนะคะท่านผู้ชมคะไปที่งานกาชาดจะมีตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะคะทศมราชาค่ะทศแปลว่าสิบ
อืม
ตึกใหม่ที่อยู่จุฬาก็ตึกทศมะอ่า
ครับ
สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะคะบูธของกระทรวงอวโซน A ตรงข้ามศาลาจีนที่สวนลุมพินีนะคะโอ้ปีนี้จัดที่สวนลุมพินีเนาะ บูธออกบูธกระทรวงอวนะคะโซน A ตรงข้ามศาลาจีนที่สวนลุมพินีมาร่วมสนุกสุดล้ำกันกับเทคโนโลยีแห่งอนาคตมีโรงหนัง เก้า ดี เลยเหรอโอ้โหล้ำจริงพาคุณทะยานสู่โลกเสมือนจริงพร้อมเครื่องเล่น วี อาร์ High Tech ให้คุณดื่มด่ำกับประสบการณ์สุดสมจริงเออใครชอบนะคะสัมผัสโลกแห่งอนาคตไปกันที่บูธกระทรวงอวในงานกาชาดปีนี้นะคะแล้วก็ดูดาวผ่านกล้องโทรทัศน์ทุกคืนเปิดประสบการณ์การชมท้องฟ้าตอนกลางคืนกับผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะพาคนเนี่ยไปสัมผัสความงามของจักรวาลแบบใกล้ชิดแล้วสอนให้ว่าดูอย่างไร
อ๋อ
อ่ามันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจด้วยนวัตกรรมค่ะกระทรวงอวขนเอาวิทยาศาสตร์สุดล้ำสนุกและน่าทึ่งคุณจะได้รู้ว่านักวิจัยของเรานวัตกรรมของเราเนี่ยล้ำไปขนาดไหนแล้วยังมีการแสดงดนตรีศิลปะสุดอลังการตื่นตาตื่นใจไปกับกระทรวงอวบูธกระทรวงอวนะคะแล้วลุ้นโชคใหญ่กับกิจกรรมสอยดาวจากของรางวัลสุดพิเศษมากมายอย่าพลาดแวะมาเสี่ยงโชคกันที่บูธกระทรวงอวนะคะซึ่งไม่ได้เพียงแค่ความสนุกแต่คุณอาจจะได้ความรู้คุณจะได้พบกับความรู้นวัตกรรมอย่าพลาดมาเสี่ยงโชคกันนะคะนี่กำลังเตรียมแล้วเตรียมแล้วที่สวนลุมอันนี้ภาพจริงเนาะ อ่าภาพจริงอันนี้ของการไฟฟ้า ไปเรื่อยๆมันจะมีแบบว่าตอนนี้เริ่มทำบูธกันแล้วนะคะไม่ได้ไม่มีเพียงแค่ความสนุกนะคุณได้ความรู้นวัตกรรมแรงบันดาลใจเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆพลาดไม่ได้นะคะชวนครอบครัวและเพื่อนๆมาเจอกันที่บูธของกระทรวงอวค่ะกระทรวงอวนี่เป็นกระทรวงที่กระทรวงใหม่ที่ล้ำมากนะอืมแล้วมาสร้างประสบการณ์สุดประทับใจกันนะคะงานกาชาดปีหกเจ็ดบูธกระทรวงอวเทคโนโลยีล้ำสมัยค่ะบอกเลยว่าสนุกมากโรงหนัง เก้า ดี อ่ะเราเห็นแต่ ทรี ดี นะ
โอ้รุ่นเราเนี่ยดูสามมิติ
<laughs> อันนี้ไนน์ดี
สามมิติก็ตื่นเต้นแล้วนะ
เอออันนี้เก้ามิตินะเธอแล้วบอกเหมือนจริงมากอ่ะต้องใส่แว่นอ่ะ
เออ
เขาบอกว่าต้องใส่แว่นดูอ่ะแล้วมันมันเหมือนแบบเหมือนเราอยู่ในนั้นอ่ะ
ตัวเราเข้าไปอยู่ในสงครามในอะไรจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่ไปเล่นเครื่องเล่น วี อาร์ High Tech นะดูดาวผ่านกล้องโทรทัศน์ทุกคืนนะกล้องดูดาวอ่ะแล้วจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยอธิบาย
อืม อ๋อ
อธิบายให้ฟังไปกันที่กระทรวงอวนะคะ กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมงานนี้ขนมาทั้งกระทรวงเลยเทคโนโลยีล้ำสุดล้ำ
อืม กระทรวงอวเนี่ยเป็นกระทรวงแห่งอนาคตของประเทศชาติเลยนะครับอ่า
ใช่ใช่ใช่ นี่เป็นข่าวเดียวนะที่ที่ที่เราอ่านเนื่องจากว่าเราชอบกระทรวงนี้
อ่า
เราไปบ่อยมากสมัยอาจารย์อเนกอยู่
อ่า
ตอนนี้คือพี่พึ่ง
คุณศุภมาศอิศรภักดี
อ่า ใช่ใช่คุณศุภมาศอิศรภักดีรัฐมนตรีกระทรวงอวซึ่งคือถ้าพรรคร่วมรัฐบาลพรรคไหนเลือกกระทรวงอวเนี่ย
อืม
พรรคนั้นเนี่ย คือนี่นี่ของกระทรวงอวนะคะนี่กำลังสร้างกันเลยนะคะโรงหนังเอ่ยจุดดูดาวเอ่ย ฉันบอกได้เลยนะพรรคร่วมรัฐบาลต้องพรรคที่เจ๋งจริงอ่ะเลือกกระทรวงศึกษาหนึ่งกระทรวงอวหนึ่งแล้วเธอภูมิใจไทยเขาเลือกสองกระทรวงนี้
อืม แล้วแล้วมันเป็นอนาคตของประเทศนะ
แล้ว
อันเนี้ย
ขอโทษนะไม่ได้อะไรเลย
เออ
คือได้แต่ทำงานอย่างเดียว อนาคตประเทศอยู่ที่กระทรวงศึกษาและกระทรวงอว
อ่า อย่างกระทรวงอวเนี่ยไปทะเลอร์ทะล่าไม่ได้เนี่ย ด็อกเตอร์อาจารย์นักวิจัยทั้งนั้นเลยไปซีซัวไม่ได้เลยเนี่ยนะครับอืม
ไม่ได้นักวิจัยเพียบเพียบ ใช่ใช่ใช่แล้วตอนนี้พี่สุประชัยใจสมุทรไปเป็นที่ปรึกษาไง
อืมอืม
กับน้องกับพี่น้องอ่ะ
ครับ
กรณิตน่ะ คุณศุภมาศอิศรภักดีก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะ
อืม
ซึ่งก็แถลงข่าวเชิญชวนพี่น้องประชาชนไปชมบูธกระทรวงอวตอนนี้ทุกคนแถลงข่าวชมบูธกันหมดเลยนะคะอ่ามีเสียงค่ะไปฟังเสียงท่านค่ะ
กาชาดจะเริ่มขึ้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมนะคะ ก็ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวที่ บูธของกระทรวงอวนะคะ อยู่ที่โซน A ติดกับกระทรวงมหาดไทยค่ะ เราก็จะมี นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติของ ทุกๆพระองค์นะคะ แล้วก็จะมี ของที่แปลกแหวกแนวที่กรรมการกาชาดเขาบอกว่ายังไม่เคยเจอนะคะ ในงานกาชาดปีไหนซุ้มไหนก็จะเป็นของที่มันเป็น กระทรวงอวนะคะ ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีนวัตกรรมนะคะ เราก็จะมี แว่น เอ อาร์ วี อาร์ นะคะ ให้ เยาวชนแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ ได้ไป ทดลองใช้ ใส่เข้าไปแล้วก็จะเหมือนอยู่ในโลกเสมือนจริงนะคะ ซึ่งอาจจะเคยเห็นกันแล้วบ้าง แล้วก็จะมีโรงภาพยนตร์ เก้า มิตินะคะ ก็เป็นครั้งแรกในประเทศไทยก็ขอเชิญชวนนะคะ แล้วก็จะมีห้อง Immersive ก็คือห้องที่ น้องๆเข้าไปแล้วก็จะมีแบบเป็นภาพนู้นภาพนี้ฉายแล้วก็จะเป็น Interactive เหยียบไปก็อาจจะดอกไม้กระจาย เอามือไปแตะก็อาจจะเป็นพลุ ยิงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ยังมี การแสดงนะคะจากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศไทยนะคะ ซึ่งสังกัดกระทรวงอว ประมาณวันหนึ่งประมาณเกือบเกือบสิบโชว์ค่ะนะคะ ก็มีทั้งมีทั้งการแสดง มีทั้งดนตรี มีโชว์ มีโชว์วิทยาศาสตร์ มีโชว์มายากลนะคะ มี มีกล้องดูดาวถ้าเกิดว่าท่านใดตามข่าวอาทิตย์ที่แล้วนะคะที่สวนเบญที่เราไปจัดนะคะ มีประชาชนคนไทยไม่น่าเชื่อนะคะชอบเรื่องดูดาวมากวันนั้นเฉพาะลงทะเบียนเฉพาะลงทะเบียนเฉยๆนะคะ สามหมื่นห้าพัน คนนะคะนับที่ยังไม่ลงทะเบียนอีกน่าจะน่าจะเหยียบหมื่นคนนะคะเราก็มีกล้องดูดาวที่ใหญ่มากรู้สึกจะประมาณสิบสี่นิ้วอะค่ะหลายกล้องนะคะไปตั้งไว้นะคะให้ คนที่ชอบดูดาวไปดูดาวได้นะคะเก็บตกท่านที่ยังไม่ได้ไปที่สวนเบญเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะก็แล้วก็มีสอยดาวด้วยนะคะซึ่งงานกาชาดขาดไม่ได้อยู่แล้วก็คือซุ้มกระประพฤกษ์แล้วก็ขายของแต่ของที่เราเอามาขายนะคะก็จะเป็นของที่เอ่อเป็นของเหมือนสินค้า โอท็อป แต่ว่าเป็น โอท็อป ที่ใส่นวัตกรรมเข้าไปเช่น เอ่อ มะนาว เราอยากกินน้ำมะนาวปกติก็คือก็ต้องนั่งคั้นอันนี้คือเป็นมะนาวผง นะคะ freeze dry มาแล้วก็ผสมน้ำก็ดื่มได้เลยในราคามิตรภาพนะคะเพราะว่าเอามาขายที่งานกาชาดก็เป็นงานที่เราไม่แสวงหาผลกำไรอยู่แล้วค่ะก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะไปเอ่อเยี่ยมแวะชมบูธของกระทรวงอวได้นะคะปีนี้ก็ ตั้งใจจัดอย่างมากนะคะเพื่อที่จะ เอ่อเฉลิมพระเกียรตินะคะค่ะก็ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ให้
อ่า
ค่ะไปนะคะลงเฉพาะโรงหนังเก้ามิติอ่ะ
เออ
เก้ามิติคือว่าคือเหมือนกับสมมติเอ่อหิมะฉากหิมะถล่มอ่ะมันจะมาอยู่ตรงหน้าเราเลย
อ่า
เราต้องรีบวิ่งหนี
คือแค่สามมิติจะนะผมหนังเรื่องแรกที่มันสามมิติแล้วต้องใส่แว่นนะไอ้จอมดาบทะลุฟ้านะ
อ่าแล้วดาบมันทะลุมาเลย <laughs> เราหลบ
โอ้แล้วแบบ นั่นแค่สามนะโอ้ยผมต้องไปต้องไปบ้างแล้วเนี่ยแต่เก้ามิติมันจะเป็นยังไงนะ
เออเออ ต้อง คือ งานกาชาดเนี่ยต้องไปเป็นงานที่พลาดไม่ได้
อืม
ทุกกระทรวงอ่ะ
อืมอืม
ทุกกระทรวงทบวงกรมและภาคทั้งภาครัฐและเอกชนเนี่ยเขาจะร่วมกันจัด
ครับ
และมันที่สุดคืออะไรรู้ไหมสหพัฒน์
โอ้โห
เขาจะลดราคาแบบกระหน่ำ summer sale เลยนี่ฉันอยากจะเอาของมาขายเนี่ยเดี๋ยวจะว่าจะคุยกับคุณบุญชัยเอาของมาขาย
เออ ของ
กระทรวงอวในงานกาชาดนะคะ
อืม
ซึ่งงานกาชาดปีนี้นะคะภายใต้แนวความคิดทศมราชาฉันชอบมากเลยพลาดไม่ได้นะเออไปดูกันแล้วเอาละ